กราบนมัสการพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอของเฮาผู้ค่ะ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านคัดเข่าและบ้านใกล้ชิดติดเชียงถือว่าโอกาสดีนั่นเที่ยวที่สองทีมงานคุณแจ่มนภาเพชรพลาญชัยได้มีโอกาสวาสนา ได้มาสมโภชมณีกองบุญมหาทานของเฮาผู้ค่ะคุณเพิ่นเตรียมโตสิท่านเลยนี่นะ เออกับบุญมหาทานกับบุญพเวทลา มาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กินเขาก็มากินอยู่วัดพี่หลวงพ่อเพิ่นว่าเออ แม่น หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่อสุภกิจ วิมล อ่ะก่อนสิไปนามาหลังจักว่าเลียมมงมงอยู่ อาจารย์ไฟมองนี้มาคือเหลี่ยมแท้มาเฮ็ดให้พ่อเนี่ย อาหากันคือเก่าพี่น้อง เพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นคงมายามมังเขาคือเราจังเห็นเจ้าเทื่อเดียวผู้ค่ะ อ่าก่อนสิไปนามาหลังเฮ็ดตามมีจิตตามคอง โอละนอ เตาลานีกากวาสาธุสาธุสาธุพร้อมกุกุสันโทโกนาคัมมโนกัสสโปโคตโม คุณพระศรีอริยเมตไตรโอคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ พร้อมคุณศีลคุณท่านคุณเจ้าบันเจ้า ซอง เจ้าอาหากลากบานลากเมื่อพร้อมทางคุณแม่นั่งหน่อยธรณีผู้เพิ่นสู้แผ่นอามผู้เพิ่นคำแผ่นดิน แม่เอ้ยแม่จงมาปกมาบัง แม่เอ้ยแม่จงมาปกมาบังจงมากังจงมาเหลื่อมจงมากังจงมาเหลื่อมมาเทียมเธอ ไว้ โอละนอ นวลนวลเอ๋ย ลาไม่ว่าเอาเดือกันสาธุเดือข้าก็ย่อมือน้อมถนอมกอมก็กระหม่อมยกนิ้วสิบเก้าเกตเก้าขันย่อไว้วางเสียนมือสิบนิ้วขันเป็นเทียนทรงกาบเดือกะลุที่แมงที่แมงคอไว้วันทาคุณพระพุทธขายกไว้ถึงหัวคุณนี่พระธรรมขายกไปเหนือเก่าคุณพระสันข้าเจ้าขายกไว้สูงต่อไปอันเป็นคุณพระเทวา เทวก